สวัสดีค่ะพี่แอล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องไม้ขอถามความรู้สึกพี่แอลนิดนึงนะคะว่ามาออกรถที่เต็นท์วิชิตเป็นยังไงบ้าง เอกสารยุ่งยากไหมอนุมัติไวไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ไม่ยุ่งยากนะก็คือตอนที่ว่าเข้าไปดูมัน เออก็ไม่ก็ไม่นึกนะว่าเออที่แบบเขาจะได้ทำให้อยู่ขนาดนี้เออ
ใช่
เออ
อนุมัติไวใช่ไหมอนุมัติไวเออซึ่งชอบไหมคะรถคันนี้
การอนุมัติไว้คือ ชอบค่ะชอบ <laughs> ได้ได้ที่คิดไป
ชอบใช่ไหมเพราะ ได้ตามที่ตัวเองที่คิดไว้เลยใช่ไหม
ค่ะตามที่คิดเอ่ออ่าที่คิดไว้เลยว่าถึงจบวันได้
ชอบพันด้าด้วยช่วยด้วยคันนี้เป็นเจ็ตที่นังใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่ง เซลล์ดูแลเป็นยังไงบ้างเซลล์หนองคอ
คือน้องน้องเขาก็ดูแลดีอยู่ตลอดนะเขาอ่าก็ดูแลดูดูติดตามงานตลอดค่ะ
ดูแล ติดตามงานให้ตลอด ใช่ไฟแนนซ์ก็อนุมัติไว้ด้วย
ค่ะใช่
ค่ะแล้วก็เห็นว่า พี แอล เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะอ่าเปิดตรงไหนเดี๋ยวบอกพิกัดนิดนึงเพื่อว่าแฟนเพจของเต็นท์วิชิตจะได้ไปลองชิมกันบ้างอยู่ตรงไหนบอกได้เลย
ค่ะค่ะก็ออกจากเอ่อเสื้อแก้วดาบใช่ไหมคะก็เลยเออเซเว่นไปประมาณสักเอออืมไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเมตรก็อยู่เออประมาณห้าสิบเมตร
ค่ะ ประมาณ ประมาณห้าสิบเมตร อ๋อแล้วไงว่าอยู่ติดกับ
ค่ะ
Factory เลย
ค่ะที่ค่ะใช่ใช่ใช่
ใครที่ว่า
ร้านร้านตั้งใจอยู่
อ่าร้านอะไรนะคะ
ตั้งใจอยู่ <laughs> ชื่อเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งหมูกรอบ
ตั้งใจอยู่นะคะไป อ่าไปชิมได้สำหรับใครที่ออกจาก
ค่ะ
Factory นะคะก็สามารถไป
ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ออกแฟคทอรี่เข้าร้านก๋วยเตี๋ยว
เข้าร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะถ้าอย่างไงก็ต้องขอขอบคุณ พี แอลมากๆเลยนะคะที่มาออกรถที่เต็นท์
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรถมือสองอยู่อยากให้ พี แอล แนะนำสักนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ให้มาที่เต็นท์
คือตีเต้นเนี่ยเนาะคือเห็นมานานแล้วน้องเขาตั้งแต่แบบทำเล็กๆจนว่าเขาโตอะนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็พี่ก็ผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่องเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พี่ก็คิดว่าน่าไว้วางใจนะเออ
ค่ะ
ราคาก็ถือว่าก็ ก็พอพอพอกับเออสภาพรถนะแต่ว่าพี่ก็พี่ก็ได้ถามมาว่าว่าก็ว่าเออที่นั่นสภาพดี
ใช่ก็คือ ค่ะ
อืมเพราะว่าเห็นน้องก็ที่ว่าที่คนเห็นนะเขาทำให้เขาก็บอกว่าเออดีมาเลยพี่ได้ยินว่าเอาเอาไปเน้นมาว่าดีมาเลยก็พี่ก็ไว้วางใจนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ไหมโอเคค่ะ
เออ ใช่ใช่
ค่ะนี่ก็คือเป็นความรู้สึกจากลูกค้านะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
พี แอล อีกครั้งนึงนะคะที่มาออกรถทีนี้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อข้อรถคันนี้ของ พี แอล ที่ว่าน้องมาส่งนะคะเอ่อคนเงินคนทองเฮงเฮงปังปังรวยรวยเขาว่าขอให้กิจการและก็ร้านก๋วยเตี๋ยวของของ
ค่ะ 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 ค่ะ
พี แอล นะคะแบบ
ค่ะ
ปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันไปเลยนะคะและก็ให้เอ่อขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ